นั่นไง
ช้อปปิ้งเหรอฮะ
เมื่อวานกิน หมูสามชั้นไปแล้วไอ้วันนี้ก็เลยจะมากิน ของเพื่อสุขภาพบ้าง ชนค่ะ
เฮ้ยตัวเองอยากกินอันเนี้ยที่มันเป็น ไอ้นั่นน่ะ ที่มันเป็นสีสีอ่ะที่มันเป็นสีสีอ่ะ
ใช่ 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 เจลลี่แบร์เหรอ
ไม่ใช่
เอาเจลลี่แบร์ก็สีสี
ที่มันคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นแบบ นี่
โอ้ตัวเอง
ที่มันติงตองติงตองแล้วมันละลายในปากอ่ะ
มันไม่ละลายในมือป่ะ
ฮะ อันนั้นแบบไม่ใช่
นี่ต้องกินอันนี้
มันจะมีขายที่วิลล่าปกติอ่ะ เฮ้ยงั้นเอานี้ไปด้วยก็ได้ค่ะเวลาแบบเหมือนแบบว่าเราหิวเราที่เป็นแท่งๆที่เขาชอบกินอ่ะ
เออซิลเลอร์บาร์
เฮ้ยตัวเองหรือเขาจะเอาติงตองติงตองนี้ไปดีอ่ะ
ตัวเองแก่กว่าเขาอีกนะ
ไม่กินก็ได้ <laughs> อันนี้ได้ปะ กินกับนมตอนเช้า
อร่อยดีนะหวานหวาน
เนี่ยตัวนี้จะหวานกว่า
หวานหวานเนาะ
นี่ไม่หวานไม่หวาน
ไม่หวาน
ตัวเองอย่าล้อเลียนเขา
ไม่ได้ล้อเลียน
เอาดีไหมอ่ะ
เฮ้ยตัวเองเขาเป็นเนื้อคู่หนู
ใคร ทำไมอะ
ไม่หรอกเสียงโทรศัพท์เสียงเดียวกับหนูเลย
อ๋อ หนูเนื้อคู่เนื้อคู่หนูเยอะเหมือนกันเนาะ
แต่พูดชัดๆพูดแน่ๆมีคนเดียว
พูดสัญญา
คนนี้ อะไรอีกอะ ไม่เอาแล้วเยอะแล้วอะ
เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เลยน่ารักอ่ะ พี่ว่าอันนี้จะอร่อยป่ะ
หืม
กี่แคลอะอ้วนไหมอย่างเงี้ย
อ้วน เฮ้ยตัวเองหรือเขาไม่เอาอันนี้ดี เขายังไม่อยากได้อันนี้
120 แคล อ้าว
เพราะเราเป็น
กินอย่างเงี้ยดูแคลทีเมื่อวานกินหมูสามชั้นไม่เห็นดูแคลเลย
เฮ้ย เนี่ยตัวเองอันนี้ป้าที่มันเป็นแท่งๆอ่ะที่เขาชอบกิน แต่ว่าไอ้รสนั้นไปไหนแล้วอะ เกลียดการช้อปปิ้งอะของกินในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ คือแบบบางทีเรามาเอาแค่ของบางอย่างแต่สุดท้ายได้ไปหลายอย่างมาก
นี่อันนี้น่ากิน
เร็วรีบกลับบ้านพรุ่งนี้ไปนั่น
เนี่ยวานิลาอัลมอนด์
Tomorrow we gonna wake up so early in the morning.
Yeah, I know.
นี่ไง โทษครับ
ใช่ไหมเนี่ย โบกทีหนึ่งเลย
บอกทำไมบอกใหม่ดิ
บอกนี่ไง ตัวเอง เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง ดูผลไม้ไปดูผลไม้หนูอยากกินส้ม
นี่ it's a quality time with my baby
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
รู้ว่า quality time แปลว่าอะไร
เวลาที่มีคุณภาพ
ก็ใช่แหละ
อ้าวหนูพูดผิดตรงไหน quality แปลว่าอะไร
ไม่ผิด quality time
time แปลว่าอะไร
เวลา เวลาที่แบบว่า
แปลต้องแปลให้ได้แบบหนู นี่
what
หนูนี่เก่งอังกฤษ
what
what อะไร อะไรคือ what
โอ้ยตัวเองเอาไปต่อ
เอ
โอ้ยซื้อเยอะมากเลยอ่ะ
อ พี่ผลไม้
เราอยู่
น้ำมะพร้าวหมักผงกับน้ำนั่นหมดนะ
น้ำมะพร้าวหมักผม
ใช้คำเดียวเนี่ยตรงนั้นเนี่ยที่ผ่านทางซื้อ
เหมือนที่เขามีเนี่ยกล้วยกล้วย
คราวที่แล้วก็จับวันนี้พี่อะ
ไม่ใช่เขามีอยู่ที่แบบครีมล้างมือ
ใช่คราวที่แล้วพี่ก็จับอันนี้จับดูอย่างเงี้ยแล้วก็วาง สมองเฮ้ยมะเขือเทศ
นี่
เออเขาบอกว่าคนเลือดกรุ๊ปบีกินมะเขือเทศไม่ดีนะ
เขาชอบกินมะเขือเทศมากอะตอนเด็ก
ก็ท้องผูกปะพี่เลือดกรุ๊ปเดียวกับเขานี่
ไม่แกมเอ้ยตัวเองกินน้ำนี้ไหมอะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงเสาวรส
ไม่อันเนี้ย
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ล้วนเหรอครับ
จริงเหรอคะ
เอาไหมกินเลยป่ะ
เฮ้ยอันนี้ชิมชิมชิม เฮ้ยอร่อย
อร่อยอ่ะ เอาปะ ไม่ผสมน้ำไม่ผสมน้ำตาลไม่ผสมสตรอเบอรี่
ไม่ใส่ขวด
เอาวะเอาวะ
เอา
เอากี่ขวด
หรือเอาขวดเล็กด้วยขวดใหญ่กินไม่หมด
คือเราควรเอาไปกินเลยเนาะ เรากินเลยปะ
อันนึงเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่อะคะ
3 วันเปล่า7 วัน กินเลยปะ
กินเลยหนูเอาไปสาม
เอาไว้สามเลยเหรอ
หนูเอาขวดเล็ก
ไม่แต่เดี๋ยวเราไปนั่นนะ ต้อง2-3 วันค่อยกลับมาซื้อเปล่า
พี่จะมานี่อีกแล้วเหรอ
30 31 1
หนึ่งสอง
แล้วเดี๋ยวก็เสียกินไม่หมดเอาไปแค่สองกระปุกก็พอ
สี่ห้า สามก็ได้เพิ่มอีกกระปุกเดียวมันจะเป็นอะไรไปคะ เพราะพี่เอาขวดใหญ่ไปอันเดียวพอจบหนูเอาขวดเหลือไปสาม
นี่ขวดใหญ่ฮะ
ใช่เนี่ยขวดใหญ่
อ๋ออันนี้ขวดใหญ่ขวดหนึ่งครับแล้วก็ ขวดเล็กสามเหรอขวดเล็กสามนะ
ใช่ขวดเล็กสาม
หืม
เออแยกค่ะแยก
ได้ครับแยก เอ้ยแล้วทำไมเขาไม่เอาขวดเล็กสองอะเอาขวดเล็กสองดีกว่าพี่ขวดใหญ่ไม่เอาแล้วครับเอาขวดเล็กสองแยก จะได้กินแล้วก็หมดไปไม่งั้นเปิดแล้วมันจะนั่นใช่ไหม ขวดใหญ่ไว้ก่อน
ที่นี่เขามีบริการ
พี่ขวัญพี่ก๊อฟขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมเป็นแฟนคลับ
อ๋อได้ครับเอาเลยครับ
หนูเป็นแฟนคลับพี่ก๊อฟตั้งแต่ป .5 หนูไปคอนเสิร์ตก๊อฟไม้ด้วย
ปห้าเลยอ่ะ โอเคได้ครับได้ครับ
แล้วก็เป็นแฟนคลับพี่ขวัญเอาทั้งคู่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับโอ้โห
เป็นเซลฟี่ได้ไหมพี่
ไม่เอาเลยครับ
อยู่กลางนะคะอยู่กลาง
ไม่เอาเลย
อ่ะพี่ถ่ายก่อนแล้วค่อยเซลฟี่ ขอเซลฟี่หน่อยเซลฟี่เพราะว่าหน้าหนูจะไม่สวย
ขอบคุณครับ ได้ฮะ ยังไงก็ตามมา360
อ่ะเซลฟี่ ให้พี่อยู่ด้วยกันเลยค่ะ
อ๋อพี่ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วครับ <laughs>
โอ้ยน่ารักพี่อย่าดูหนูพี่นะพี่อย่ามาสวีทกันให้ดูนะ พี่เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
หนูเป็นแฟนคลับพี่ก๊อฟจริงๆแต่ก็ชอบพี่
ครับผม
ค่ะติดตามดารานะ
ขวัญด้วย
ครับครับ
จริงๆพี่ต้องติดตามพี่ก๊อฟ friendly มาก
แต่พี่ ติดตามน้องขวัญ
พี่ก๊อฟ แบบถ่ายรูปให้หนูด้วย
แค่นั้นในบรรดาดาราอ๋อ
ครับผม
friendly น่ารักมาก
ขอบคุณครับ
เอาเป็นเรียกผู้หญิงทุกคนอ่ะ
ฮะ
ขวัญยังหึงแป้ง ดูทีมก๊อฟขวัญในไลฟ์แล้ว
ครับโอ้ยขอบคุณมากนะครับ
แต่หนูไม่ค่อยได้ตามอะค่ะจะเป็น FC ทางไอ
อืม อ๋อ
ขอบคุณค่ะเวลาเจอกัน
ได้ขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับผม ครับ
เนี่ยเป็นเรียกผู้หญิงทุกคน
โอ้ย พี่กลับบ้านเถอะกลับบ้านปะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ไม่อยากกินมะเขือเทศอ่ะ
มะเขือเทศ เออน้ำแตงโมอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะตัวเอง เนี่ยผู้หญิงเป็นอย่างเงี้ยครับ
พี่มะเขือเทศอยู่ตรงไหนอะ
พอเวลาแบบว่าเขากินน้ำสตรอเบอรี่กินได้แต่พอเราบอกว่าน้ำแตงโมอร่อย
เออเป็นลูกเป็นลูก
พอแล้ว
ทำไมบ่นอะไรนักหนาเนี้ย เฮ้ยหรือว่าเอาส้มดีเอาส้มไปสักสอง
ดูมีความเป็นแม่บ้านสูงมากเอ้ยเข็นรถเข็นด้วยอ่ะ
เอา เอาส้มไปสักสองลูกเนาะแค่สองลูกก็พอ
ส้มเช้งปะ
ส้มโอ
ส้มโอง
ส้มโอ
ส้มโอง
อยากกินส้ม
เออตัวเองส้มนี้อร่อยมากเลยอ่ะ ปึ๊บ
รู้ได้ไงอ่ะ
เห็นนะจะชนตุ๊สเขาอ่ะ
เออเอาส้ม
ส้ม แมนดาริน
เอา อืมเอาสามลูกค่ะ
อันนี้ส้มแมนดารินเนี่ยส้มแมนดาริน
ส้มโรงแรม โรงแรมส้มโรงแรม
หลก
โรงแรมส้ม
เฮ้ยอยากกินอันเนี้ยอยากไอ้ร้านเม็กซิกันที่ไปกินวันนั้นตอนแรกๆหนูไม่ยอมให้เขากินแรกๆนะ
หนูกิน
แรกๆกินได้ไปกินเลยตัวเองกินเนี่ยเขาก็ได้กินไอ้ดิอะโวคาโดที่เนี่ยแต่พอหลังๆอ่ะพอกินร้านเม็กซิกันไม่เอาไม่เอาแล้วเหรอ
คือเขาให้ไปกินแล้วไงรอบเดียวรอบเดียวก็พอแล้ว หนูกินได้แค่ปลาร้า
เออเขาแอบไปกินคนเดียวก็ได้
เม็กซิกงเม็กซิกันอะไร
แอบไปกินคนเดียวก็ได้
คงไม่ได้แอบไปอยู่คนเดียวหรอก
แอบไปกินคนเดียว
รู้ได้ไงว่าคนเดียว
ไหนดูดิลิปหลุดเปล่าไม่อยากรู้อยาก test เฉยๆว่าลิปหลุดเปล่า
ไม่โหลดไม่โหลด
แล้วเราต้อง test สดๆดีว่าลิปหลุดหรือเปล่า
หนู เมื่อกี้หนูก็กินตั้งนานแล้วมันก็ไม่โหลด
พอลิปหนูดีมากเลยไงไม่ลิปหนูแบบมันไม่หลุดไง
พี่ก๊อฟอันนี้มันเลอะตัวเองเอ้ย
จริงๆเนี่ยทำให้ดู ไม่หลุดไม่หลุด เห็นนะไม่หลุดด้วยโอ้ ลิปเขาดีจริงๆอ่ะ
แล้วสรุปส้มหนูได้
ลิปยี่ห้ออะไรนะคะยี่ห้ออะไรนะ
ยูซี่คอสเมติกค่ะ
ไม่รู้จักอ่ะยี่ห้ออะไรอ่ะ
โอ๊ย แม่สรุปส้มมันได้ยังเนี่ย
เอง ไปเหอะได้ไปพรุ่งนี้เช้า
หนูจะเอาส้ม
พรุ่งนี้ไปวัดอีก ไปตอนเช้า
หนูว่าร้านนั้นใส่ผงชูรสเยอะแน่เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะนี่จะเอาอะไร
เอาเงาะโรงเรียนละเงาะโรงเรียน
ถือ ถือ เอาส้มถือ
ไม่เหมือนเมื่อกี้พี่เขาเอาไปทำให้ป่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ทำให้เขาเห็นเราเถียงกันไงเขาก็ถอยเดินออกไป นี่ไงจะเอานี้ก็ฉีกอันนี้ปะ ใช่ปะ นี่ไงก็ฉีกอันนี้ดิตัวเอง
พี่คะเอาส้ม3 ลูกอะค่ะ
ฉีก
เอาเมื่อกี้ไม่มีใครทำให้หรอ ตัวเองอะพูดเห็นไหมเขาก็เดินออกไปเลย
อืม พูดอะไร
พูดเล่นกันเนี่ยค่ะ ไม่แต่ตอนที่เราไปอยู่สวิตกันเนาะ
อืม
แล้วที่เราต้องทำอย่างนี้เองอะ
หนูทำไม่ใช่เหรอ จำได้ที่หนูไปกดปุ่มเปิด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 อย่างเงี้ย
กระดาษขาด ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วดีกว่าขี้เกียจถือโทรศัพท์แบตจะหมดละ บ๊ายบาย